วิธีดูแลตาสองชั้นนะคะดูแลแผลนะคะมีอะไรบ้างหลังทำตาสองชั้นนะคะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะครูขวัญก็จะมานะคะแนะนำเนาะจำไม่ได้แล้วก็ต้องใส่แว่นนะคะ ไม่ให้ขยี้ตาหรือเกา ถึงหนังตาและไม่จับแผลบ่อยนะคะ คอยประคบเย็นอยู่เรื่อยๆในช่วง 2-3 วันแรกซึ่งครูขวัญนะคะประคบเย็นนะคะ14 วันติดๆกันเลยนะคะเพราะว่าช่วง วันที่2บวมมากแต่ก็ไม่แบบตาไม่ปิดนะคะคือวันที่ครูขวัญไปทำนะคะ ทำตอนบ่ายโมงนะคะแล้วก็ ขับรถกลับมาบ้านเลยนะคะก็ประมาณ20 กิโลเมตรนะคะสามารถขับรถกลับมาบ้านได้แล้วก็มาถึงก็มา ใช้ยาล้างแผลนะคะซับตรงที่แผลเพื่อไม่ให้เป็นรอยเลือดเกาะนั่นเองนะคะแผลก็สะอาดดีมากนะคะแล้วก็พอวันที่3ก็จะเป็นแบบหนังตาหนาๆนะชั้นตาหนาๆขึ้นมาซึ่งอาการบวมลดลงเยอะมากนะคะครูขวัญทาน บัวบกชนิดแคปซูลนะคะเนาะ คือทาน3มื้อเลยนะคะ เช้าเย็นนะคะ ทั้ง3มื้อหลังอาหารนะพูดผิดเนาะหลังอาหาร แล้วก็งดแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่นะคะ10 สัปดาห์4 สัปดาห์นะคะหลีกเลี่ยงการแต่งหน้าจนกว่าแผลจะสมานก็หมายถึงว่าคือทาแป้งทาครีมบำรุงอะไรได้ปกตินะคะแต่ว่าตายังไม่แต่งนะคะตอนนี้ตาครูขวัญก็ยังไม่ได้ทาอะไรนอกจากนวดครีมนะคะงดออกกำลังกาย2 อาทิตย์2 สัปดาห์นะคะพบคุณหมอตามนัด